แต่ว่าปรากฏการณ์อันนี้นะที่นายกถูก สั่งนะ
ครับ
ถูกสั่งถูกรับคำร้องแล้วก็ทำให้เกิดสุญญากาศเนี่ยแปลว่าอันหนึ่งเลยการเมือง
ครับ ครับ
ไม่นิ่งตอนนี้ผมแบ่ง3กลุ่มหลักนะครับ
อืม
อันที่1กลุ่มหน้าเก่า
ครับ
สวบ้านสายบ้านป่ารอยต่อทำเพื่อป่ารอยต่อไหม
ครับ น่าจะทำเพื่อบ้านป่ารอยต่อด้วยนะ
นะพรรคร่วมรัฐบาลกันเอง
หวังขึ้นแทน
ตอนนี้
มันก็แน่นอนถ้าเขย่าได้
ถ้าเขย่าได้พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยมีรองนายก2คนนะ
นะฮะ อืม
ที่ เป็นลิสต์บัญชีรายชื่อนายก
อยู่ในแคนดิเดต
อยู่ในแคนดิเดตเขาอยากเป็นไหมล่ะ
นะครับ นะฮะ เขาเป็นแคนดิเดตก็ต้องอยากเป็นแหละครับ
นะครับเขาอยากเป็นไหม
<laughs> นะฮะ มีปัญหาเรื่องกลุ่มทุนที่ไม่พอใจการทำงานของตัวท่านนายก
และ กลุ่มทุน รวม3กลุ่มเนี้ยเห็นโอกาสจากกลุ่มหน้าเก่าอีก 2กลุ่มก็เบิกขยมเลย
ครับ ครับ ครับ
เป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้ครับ
นายกและพรรคเพื่อไทยจะได้รู้ครับว่าตอนนี้มันมีมิตรคนไหนมิตรคนไหนศัตรูนะครับไปดูนะครับคนที่เป็นลิสต์นายกอยู่นะ
<laughs> ครับ
พลเอกประวิตร
ครับ
ของพลังประชารัฐ
ครับมีคนไปเยี่ยมท่านนะครับมีไปที่บ้าน
ครับ คึกคักขึ้นเลย
ป่ารอยต่อคึกคักแล้วก็ท่านประกาศเลยว่ามีสสในมือเป็นร้อยนะ
สสในมือเป็นร้อยแต่พรรคตัวเองมี
ครับ
40เป็นร้อยแปลว่า ยังมีพรรคร่วมรัฐบาลและพรรคฝ่ายค้านอยู่ในมือ
พร้อมสนับสนุน
พร้อมสนับสนุนเขามีคนบอกว่าลุ้นลุงตู่กลับมา
นะฮะ
ลุงตู่ยังเป็นบัญชีรายชื่ออยู่ไหม
เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยพอไปเป็น
ท่านองคมนตรี
องคมนตรีเนี่ยน่าจะต้องสละ
ครับ
แคนดิเดตไปแล้วนะครับ
คาดิเดตเขาสละไม่ได้เขาบอกว่ากฎหมายเนี่ยห้ามสละนะแต่ว่าพอถึงเวลาก็ไม่เสนอตัวเองได้
อ๋อครับ ครับ ครับครับ
นะครับ
มาคุณพีรพันธ์สารีรัตน์วิภาคครับเป็นหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติครับ
คุณพีรพันธ์ รวมไทยสร้างชาติ ก็เป็นหนึ่งในแคนดิเดต
ครับแต่พรรคก็ขาดเอกภาพที่ก่อนหน้านี้มีการวิเคราะห์กันเรื่องพรรคอกแตกนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็อีกคนหนึ่งคือเสี่ยหนูครับ
และ คุณอนุทิน
ครับ
ชาญวีรกูลนะส่วนอำนาจใหม่ที่จะมีเสนอชื่อได้เนี่ย
ครับ
ก็จะมีก้าวไกล
ครับคุณพิธา
คุณพิธา
เพราะถือว่าเป็นคนละสมัยประชุมแล้วนะฮะญัตตินั้นตกไปแล้วอันนี้ก็เสนอใหม่ได้ครับ
ประชาธิปัตย์เสนอได้ไหม
ได้ครับ
แต่ก็เสนอได้คนเดียว
25 เสียงฮะก็คือคุณจุรินทร์ครับ
ก็คุณจุรินทร์ ตอนนี้เสียงรัฐบาลเนี่ยครับให้เห็นนะยังเป็น315เสียง
ครับ ครับ
นะครับถ้าสมมุติว่ารวมหัวกันรัฐประหารเพื่อไทยนะสมมุตินะ
ครับ
ไม่เกิดขึ้นจริงหรอกมันเสียงพอไหม
ไม่พอครับ
ไม่พอนะ
ต้องไปจับก้าวไกลมา
ต้องไปจับก้าวไกลหรือจับประชาธิปัตย์มานะครับตรงกันข้าม
ครับ ครับ
ถ้าเพื่อไทยเขาบอกว่าเฮ้ย รู้นะ ใครในพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยที่เป็นตัวการในการเอากลุ่มนั้นเก่าไปเนี่ยแต่ออกไปสัก40เสียง
ครับ ครับ
แล้วก็เอาเฉพาะไอ้เสียงที่ใน40เสียงเอาเสียงที่เป็นอะไรสนับสนุนเพื่อไทยจริงจังเนี่ยเข้ามา20เสียงสมมตินะ20เสียง
ครับ ครับ
แล้วเอาประชาธิปัตย์21 เสียงความจริงประชาธิปัตย์มี25นะแต่เขาเลือกเขานับ 21 21ก็41นะโครงสร้างนี้ยังอยู่
ครับ ครับ เขาเลือก21ครับ ใช่ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ
คือเพื่อไทย141
ครับ
นะครับรวมไทยสร้างชาติ36ภูมิใจไทย71เนี่ย
ถ้าไม่เอา2พรรคนี้
ครับ
จะเหลือ244เสียงไม่พอ
ครับ
ดึง21เสียงมาพอไหม
พอครับ
พอ
ประชาธิปัตย์เข้าได้
นะครับแต่เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย กับภูมิใจไทยเนี่ยโอเคทีนี้มาดูความเสี่ยงของคุณเศรษฐา
ครับ
ที่บอกว่าเป็นวิกฤตนี่อะไรบ้างนะครับ
ครับ
ความเสี่ยงเรื่องแรกก็คือรอยร้าวในพรรคร่วมรัฐบาล
ในพรรคร่วมรัฐบาลครับเรื่องนโยบายที่ขัดกันนะครับเรื่องกัญชา
มีไหม ครับ กับภูมิใจไทยเนี่ย
ครับใช่ครับ
ภูมิใจไทยมีเรื่องกัญชา
ครับ
มีเรื่องการตรวจสอบทุจริตเพราะว่า
แล้วก็ ครับโครงการ
จำได้ไหม
เมกะโปรเจกต์ครับ
ตอนนายกเข้ามาปีต้นรัฐบาลเนี่ยสั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเรื่องของรถไฟรางคู่
อืม
ที่ตอนนั้นมีการข่าวเรื่องการฮั้วประมูลว่าสายเหนือเนี่ยเล่นตัวเลข13 สายอีสานเล่นตัวเลข23คือการเสนองานต่ำกว่าราคากลาง
ครับ ครับ ครับ
13 ล้านกับ23 ล้านและ 33 ล้าน
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ เป็นที่มาว่าหัวไม้
ครับ
ตั้งไว้เพื่อกดทับไม่ให้พรรคภูมิใจไทยหืออือหรือเปล่า
อืม
นะครับก็ว่าไปกับรวมไทยสร้างชาติแล้วครับ
ครับ ครับมีเรื่องราคาพลังงานที่ไปของงบกลางนะครับแล้วก็ถูกเบรกไปนะครับแล้วก็การแบ่งงานในกระทรวงการคลังอันนี้ก็เป็นปัญหาครับ
ครับ ครับ แล้วก็เรื่องขอคุมภาษีน้ำมันด้วย
ใช่ครับ
ซึ่งไม่ได้
ครับ
มีสวช่องล้ม
ใช่ครับเนี่ยนะฮะก็40 สวเนี่ยไปยื่นนะครับถอดถอนท่านนายกนะครับ
ครับ ก่อนหน้านั้นก็อภิปราย
ใช่ครับ
นะ
ตลอด5 ปีที่ผ่านมาของรัฐบาลบิ๊กตู่ไม่เคยอภิปรายเลย
ครับ ครับ
นะครับ
องค์กรอิสระยังไม่เป็นมิตร
ครับ ครับ
เป็นไหม
<laughs> ไม่เป็นมิตร
ไม่เป็นนะ คะแนนนิยมเนี่ยตามหลัง
ยังตามหลังฝ่ายค้านนะครับ
ตามแบบห่างๆ
ครับ
ถ้าเทียบปอนต่อปอนคุณเศรษฐาคุณพิธาใครคะแนนนิยมดีกว่าพี่ก๊อฟ
โอ้คุณพิธาครับ
โจทย์หินเรื่องแก้เศรษฐกิจนะครับ
อันนี้หนักครับ ครับ
แต่ตอนนี้เขาบอกว่ากลุ่มอำนาจเก่าเนี่ยชักกลัวคุณทักษิณและเพื่อไทยที่เขาบอกไต่เส้นลวด
ครับ อืม
ไต่เส้นลวดที่จะ รวบรวมพลัง
ครับ
ให้เป็นอำนาจความแข็งแกร่งของคุณทักษิณ
อืม ครับ
ความแข็งแกร่งของคุณเพื่อไทยนะครับพรรคเพื่อไทยที่หลังจากได้อำนาจเริ่มที่จะรวมศูนย์อำนาจมากขึ้น
ครับ ใช่ครับ
ทำให้กลุ่มอำนาจเก่าซึ่งหมายถึงสวด้วยนะ
ครับ
กลัว
ครับ
นะกลัวอะไรบ้าง
ครับบารมีพุ่งนักการเมืองกลุ่มทุนเข้าพบนะครับสมเด็จฮุนเซนยังมาเลยนะฮะแล้วก็เจรจาชนกลุ่มน้อยในเมียนมารวมถึงไปเจรจาผู้นำมาเลเซียเรื่องภาคใต้ด้วยนะครับอันนี้ก็ไปพบมานะครับแล้วก็มีความขัดแย้งในวงการตำรวจนะครับถูกกล่าวอ้างว่ามีส่วนสำคัญกับการวางตัวครม.ชุดใหม่แล้วก็อันนี้สำคัญเลยคือเรื่องของการพาคุณยิ่งลักษณ์กลับบ้าน
ครับ อันนี้แน่นอนละน้องสาวอะ
ครับ ครับแล้วก็เพื่อไทยยังมีโอกาสจัดตั้งรัฐบาลอีกครั้งในสมัยหน้าครับ
ครับ แน่นอนก็ไม่มีตัวเลือกดีกว่านี้
ครับ ครับ
นะครับเพราะบอกว่าในช่วงการเข้ามาสู่อำนาจ10 เดือนเนี่ยนะครับ10 เดือนของคุณเศรษฐาและก็พรรคเพื่อไทยเนี่ยและตอนนั้นมีบิ๊กดีลอะไรต่างๆกันว่าไปนะ
ครับ ครับ
ตอนนี้บิ๊กดีลเริ่มเปลี่ยนไหม
เริ่มเปล
เริ่มเปลี่ยนี่
ยนนะฮะตัวที่เป็นตัวชี้วัดสำคัญเลยก็คือการไปยื่นถอดถอนท่านนายกเนี่ยนะครับเรื่องคุณสมบัติของ40
ฮะ ครับ
สว นะครับ
ครับ
แล้วก็มองว่าคุณทักษิณเนี่ยอาจจะขยับตัวเลยธงเกินดิวไปหน่อยนะครับ
ก็บิ๊กดีลเดิมเนี่ยนะก็คือว่าตั้งแต่สิงหาที่
ครับ ครับ
คุณทักษิณกลับบ้าน
ครับ
คุณเศรษฐามาเป็นนายกวันเดียวเลยนะ
ครับใช่ครับ
22เนี่ยตัวเลข22นี่น่าสนใจมาก
ครับ
นะครับและก็พันธกิจในตอนนั้นก็คือว่าคุณทักษิณคุณ เพื่อไทยต้องเปลี่ยนเกมให้ชนะก้าวไกล
ก้าวไกลให้ได้ครับ
และก็ข้างหน้าต้องเอาชนะด้วยนะแต่ว่าอำนาจเก่าเริ่มวิตกนะ
ครับ ครับ
เริ่มวิตกแล้วว่าคุณทักษิณแข็งแกร่งมากขึ้น
แข็งแกร่งเกินไปขยับตัวมากนะครับแล้วก็ องค์กรอิสระกลุ่มอนุรักษ์นิยมและกองทัพยังเคลื่อนไหวอยู่นะครับ
แต่สุญญากาศ
ใช่ครับ
มีอะไรบ้างครับ
การเมืองเริ่มขาดเสถียรภาพครับแล้วก็มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจสะดุดเอกชนขาดความเชื่อมั่นครับกระทบลงทุนอันนี้แน่นอนข้าราชการอาจจะเกี่ยวว่าง
ครับ นี่คือข้าราชการ
แล้วก็กระทบดิจิตอลวอลเล็ตนะครับ แล้วก็การเบิกจ่ายงบประมาณอาจจะสะดุดครับ
สะดุดเพราะอย่างที่บอกอะข้าราชการเกียร์ว่าง
ครับครับ
ก็เลยไอ้ที่สั่งให้ล้วงท่อไม่ล้วงนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่า
ครับ
คนที่สั่งให้ล้วงท่อแล้วก็เข้าไปดูอย่างเป็นคุณชายละเอียดเลยนะไม่ใช่นายกนะ
คือคุณพิชัยนะ
คุณพิชัย
ครับ
นะครับคุณพิชัยซึ่งเป็น เรียกว่าซีอีโอประเทศก็ได้นะเข้าไปจัดการนู่นเลยนะครับ
ครับ
ต้องบอกนะครับ อดีตนายกนะครับจะเจรจาเรื่องผ่านสถานการณ์นี้ไปได้หรือไม่เนี่ย
ครับ
การลาออกของคุณพิชิตชื่นบานไม่ทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างอดีตนายกกับกลุ่มอำนาจเก่าไปหรือไม่เนี่ยบิ๊กดีลนี้คนที่ทำไม่ใช่คนอื่นนะ
ครับ ฮะ
และไม่ใช่นายก
ครับ
เศรษฐาด้วยนะ
ใช่ครับ
พี่กอล์ฟคิดว่าใคร
ก็ต้องเป็นอดีตนายกแล้ว ครับ
คนเดียวเท่านั้นที่ทำได้
ครับ ใช่ครับ
ในการที่จะบอกเรื่องนี้นะครับ